คุณคะ
ครับ
ศาลแห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์ฉันขอลูกชาย เราจะต้องได้ลูกชายแน่ๆลูกชายของเราจะต้องเป็นคนดีไม่ทำให้เราต้องผิดหวัง
ครับ
ฉันจะให้ลูกเป็นนายธนาคารที่ดีเหมือนคุณ
ครับ
และเราจะต้องได้สะใภ้ที่เพียบพร้อมทุกอย่างคุณว่ายังไงอะคะ
ผมคิดแบบนั้นเหมือนกันครับ ครับ
ค่ะผลอัลตราซาวด์ของคุณนะคะบ่งบอกว่าลูกคุณเป็นผู้หญิงนะคะ
จริงจริงเหรอคะคุณหมอ
ใช่ค่ะก็คือดูได้จากผลอัลตราซาวด์ค่ะคุณจะเห็นว่าระบุเพศชัดเจนนะคะว่าลูกเป็นผู้หญิงค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างคุณตกลงได้ลูกผู้ชายไหม
คุณหมอบอกว่า เราได้ลูกผู้หญิง
ไม่เป็นไรคุณลูกผู้หญิงก็ลูกเรา
แต่ฉันไม่ต้องการ คุณเข้าใจไหมว่าฉันอยากได้ลูกผู้ชาย
ก็ผู้หญิงก็ลูกเราไง อะไรเร็ว แม่ยังไม่มาเหรอลูก
ยังค่ะ
นะมาพอดี กินข้าวคุณ
อะไรกัน มีแต่ผักเท่านั้นเหรอเนี่ย
คุณจะทานอะไรพรุ่งนี้ผมซื้อมาให้
ฉันว่าไม่ดีกว่า รอทานพรุ่งนี้ก็แล้วกัน
ทำไมเหรอลูก
คุณพ่อค่ะหนูอยากเรียนว่ายน้ำจังเลยค่ะเพื่อนๆของหนูที่โรงเรียนเขาเรียนกันทุกคนเลย
หนูอยากเรียนจริงๆเหรอลูก แล้วเพื่อนเราเรียนกี่คนล่ะหนู
หลายคน
หลายคนเหรอลูกเดี๋ยวพ่อลองถามแม่ดูก่อนนะ
นะคะนะคะ
ครับ คุณทำอะไรอยู่
ดูทีวี
ผมขอพูดด้วยได้ไหม
ก็ว่ามาสิ
ตั้งโอกแกอยากเรียนว่ายน้ำคุณว่าไงบ้าง
มันจะเรียนทำไม คนจะเก่งไม่เก่งอยู่ที่ตัวมันทำแค่ที่โรงเรียนอ่ะก็มากพออยู่แล้ว
พ่อครับลูกทำอะไรอยู่ครับ ตอนเช้าที่ลูกมาถามพ่อที่เรียนว่ายน้ำครับพ่อว่ารอลูกโตกว่านี้ดีกว่าไหม นะครับ
คุณแม่คะกลับมาแล้วเหรอคะ
คุณ อาทิตย์นี้หยุดยาว ผมจะพาคุณกับลูกไปเที่ยวต่างจังหวัดสัก2-3 วันคุณว่าไปที่ไหนดี
คุณพาลูกของคุณไปเถอะ
คุณยังไม่เคยพาลูกไปเที่ยวสักครั้งเลยนะแต่ลูกเราเกิดมา
ก็ฉันไม่อยากไปฉันเบื่อเข้าใจไหม
คุณจะอะไรนักหนาแค่ลูกเราเกิดเป็นผู้ชาย แค่นี้คุณก็ไม่ดูแลลูกเลยเหรอไปตั้งโอไปกับพ่อ
ฮัลโหล
อาหลิว คุณช่วยขึ้นไปเอาเสื้อผ้าลูกบนห้องมาเตรียมไว้ให้ผมหน่อยครับ
แล้วทำไมมันไม่ไปเลือกเองอะ
ฟังผมนะคุณ ผมอยากให้คุณทำอะไรสักอย่างให้ลูกเราเป็นครั้งสุดท้าย
หมายความว่ายังไง
ตั้งโอเสียแล้ว
หาคุณว่าอะไรนะ